บ่ลืมทานผู้คอยหนุน กราบขอบคุณทุกแรงใจส่งพลังเชียร์ช่วย ขอให้รวยบุญคำ แฟนน้องที่อุปถัมภ์ เบาเสียงอ่อนได้วอนแอว สืบสานตัวก็นำแนว ผู้ระเบียบเพิ่นก่อตั้ง ให้ดัง อยู่คู่แฟน โอ้ย ในยาม
มันเป็นอะไรที่น่าตกใจนะ FC เนาะพี่น้องเนาะจู่ๆก็มี จะเรียกว่า aftershock ก็ได้เนาะ ว่าทำไมนรากรถึงลงจากระเบียบวาทศิลป์อย่างกระทันหันเรามาฟังพ่อเอ๊ะเนาะ
ก็ยังไม่ได้พูดอะไรมากนะครับเดี๋ยวขอให้พ่อได้เจอลูกก่อน
ให้คำอธิบายนะคะ
ได้เจอได้คุยกับลูกอีกสักครั้งก่อน เพราะว่า วันที่ 20พ่อกับลูกก็จะไปร่วมงานกันอยู่ก็นาราหยอง ก็จะไปถ่ายปกนิตยสารหนังเรื่อง ฮักเจ้าอีหลีครับพ่อกับลูกก็คุยกันพอประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็อยากคุยกับลูกอีกสักรอบหนึ่งก็เป็นอะไรที่ช็อกเหมือนกันครับมีอย่างที่ช็อกคือกัน <laughs> พ่อกับลูกยังรักกันดีอยู่นะครับพ่อกับลูกและครอบครัว ก็จะเป็นครอบครัวพ่อหรือครอบครัวแม่ ครับ แม่แฟนเนี่ยก็คือเรายังเป็นแบบว่า ไม่ได้ โกรธไม่ได้เกลียดหรืออะไรกันนะครับคือลูกมีเหตุผลของลูกแต่ก็เดี๋ยวจะลองดูว่า <laughs> จะสามารถ ช่วยพ่อได้อีกสักปีไหม <laughs> ครับก็คือในเมื่อเราเป็นคนสร้างก็เคยแบบว่า จะไปปิดกั้น อนาคตใครทั้งสิ้นนะครับ ก็ให้ทุกคน อยู่ด้วยความรัก ความสบายใจ เรื่องที่ไปที่มาเดี๋ยวมีเวลาเราก็มานั่งคุยกันดีๆนะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้พ่อจินว่าพี่น้อง <laughs> ก็อยากพี่น้องทุกคนมากอดพ่อ <laughs> พ่อก็เลยได้ไล่อยากให้พี่น้องหลายๆคนมากอดพ่อไว้หน่อย กอดพ่อแน่นๆในเด้อพี่น้องเด้อ กอดพ่อไว้แน่นๆนะมันก็เว้ายากที่น้องพี่น้องเนาะเว้ายากอยู่ ว่าทุกคนก็คือลูกนะครับไม่ว่าคนจะ ไปก่อนหรือเพิ่งจะไปหรือกำลังจะไปทุกคนก็คือลูกพ่อหมดนะครับเหตุผลแต่ละคนมันก็อาจจะมีแตกต่างกันไปแต่ความรักความห่วงใยที่พ่อมีต่อลูกก็คือเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม ก็คือติดก็คือก็รู้สึกก็เหมือนกันนะครับคือแบบว่าบางครั้งสิ่งอะไรที่เราว่ามันไม่ได้ทำใจไว้ก่อนเนาะบางครั้งก็จะว่าเขาฝันไปว่าเนี่ย <laughs> บางครั้งคือเหมือนเรา ฝันไปว่านี่ฝันไปว่านี่ อีหลีติบางครั้งคือเขา มาถามเลย ถามเจ้าของเนี่ย ถามสิ่งที่ได้ยินสิ่งที่ ได้อ่านสิ่งที่รับรู้เนี่ยว่ามันใช่เหรอมันใช่เหรอสิแม่ คือพ่อกับลูกก็คุยกันตลอดนะเป็นไงลูก <coughs> ท่องมาใส่แล้วหนักบ่ก็คือคุยกันตลอดลูกก็บ่ได้ว่าหนักเด้ลูกก็ว่าลูกดีใจที่พ่อ ให้ความไว้วางใจจะได้แสดงความสามารถ บทบาทที่ท้าทายตัวเองที่ ยังไม่เคยได้ทำขนาดนี้สินะบอกเลยว่า บทหลายโพดโอ้ยมันเมื่อยคืออันนี้บ่แม่นนะพี่น้องเลย เดี๋ยวจังไรก็จังว่ากันอีกเสียหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ ก็อยากให้พี่น้องก็เคารพการตัดสินใจแต่ก็ภาวนาว่าให้ลูก ใจอ่อน <laughs> อยู่ซอยพ่อซอยวงไปอีก ระยะหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเด้อพี่น้องอย่าถิ่มพ่อเด้อกอดพ่อไว้แน่นๆเด้อพ่อเฒ่าแล้ว <laughs> เอาให้กำลังใจผู้เฒ่าในเด้อพี่น้อง ใจเย็นกันทุกคนเนาะรับฟัง กันก่อนนะครับ เดี๋ยวจังใดพ่อได้ คุยกับลูกว่าจังใด ความเป็นไปได้ซ้ำใด เดี๋ยวพ่อก็ยังมาคุยกันอีกเทื่อนึงนะครับ
นี่แหละนะคะ คนหัวอก ความเป็นพ่อเนาะ ก็มาฟังความรู้สึกของพ่อเอ๊ะกันนะคะว่า แกจะรู้สึกยังไงทั้งผิดหวังทั้งเสียใจทั้งขอร้องเนาะ มันเป็นอะไรที่ช็อกเนาะดูฟังแก พ่อพูดเนาะ after shock จริงๆนะไม่รู้ว่ามีเหตุผลอันไหนเนาะที่ทำให้ลูกต้อง ลงจากวาทศิลป์นะคะ โดยฉับพลันเนาะยังไงก็ช่วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้พ่อเอ๊ะด้วยนะคะ ช่วยกันนะคะทุกคน FC ทุกคนนะคะ ความเป็นพ่อที่เป็นห่วงลูกก็มาแก้ไขสถานการณ์นะคะ ว่าลูกจะเป็นยังไงก็ขอชี้แจงก่อนนะคะ แล้วยังไงก็ช่วยพ่ออีกสักปีเด้อเนาะโอ้ยน่าดีโตนแต่เนาะหมู่เฮาเนาะโตนน่าดีโตนเนาะเด้อในโตนพ่อเอะเนาะโอ้ยเนาะผู้เฒ่าเฮาก็ได้เนาะ โอ้ยเป็นอะไรที่ คาดไม่ถึงเนาะคือเข็มขัดนะคะยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้พ่อเอ๊ะของเราด้วยนะคะ ระเบียบวาทะศิลป์เนาะเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่นะที่ใน บ้านนะคะ โอ้ยอย่าแอดก็พูดไม่ออกเนาะขอบคุณนะคะ มาเป็นกำลังใจให้พ่อกันนะคะ ทุกคนเนาะทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้พ่อเอ๊ะนะคะ ขอบคุณค่ะ
อย่าเอิ้นอายว่าคนหลายใจ ลาเอ้ยเว้าไหมแล้วมันบ่ใช่ ดอกนา พ่อสาวยิ้มให้ทักทายเป็นอัธยาศัยของไอเดลา บ่เคยหลอกบานเที่ยวพา คนยากผมหาก็มีแต่เจ้าคนเดียว ดุดนางจากสวรรค์
น้องตอนนี้ถามความรู้สึกก็คือยังไม่เก่ง100%นะครับแต่ว่าน้องเริ่มจากศูนย์นะสำหรับผมการร้องเพลงคือเริ่มจากศูนย์แต่ตอนนี้ก็พัฒนาขึ้นมาอาจจะยังไม่เต็มร้อยแต่วันข้างหน้าอาจจะเต็มร้อยก็ได้ครับก็จริงตัวเองนั่นแหละครับผมจะเป็นพระเอกหมอลำครับที่ในวงเนี่ยเป็นพระเอกหมอลำที่เป็นเบอร์หนึ่งเลยแล้วก็ จะค่อนข้างแบบหยิ่งนิดนึงว่าตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ยครับผมก็มันยากหมดเลยครับสำหรับผมเพราะว่าการเล่นต่างนี่คือเป็นครั้งแรกของผมเลยครับในครั้งนี้เพราะว่าการแสดงบนเวทีเนี่ย เราเล่นลำเรื่องเนี่ยมันก็เหมือนการแสดงจริงแต่ว่ามันจะ over acting นิดนึงครับทุกอย่างที่ต้อง soft ลงและให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดครับ
ที่ตรงนี้เคยมีสองเฮาเคยเป็นเงาอยู่เคียงข้างกัน เว้าความฝันให้กันฟังสร้างความฝันด้วยแรงใจสิก้าวไป ด้วยกันเนาะสอง เฮา